สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะให้ท่านสมาชิกเนี่ย มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบ ประกันภัย ผมดัดแปลงประกันภัยเข้ามาเป็นกึ่งกึ่งเอาประกันชีวิตมาบวกกับเครือข่ายนะ ผมเลยตั้งชื่อว่า ธุรกิจ MGM นะก็คือ Member Get Member ในเมื่อเราขายประกันภัยแล้วเรามีความรู้แล้ว เราก็ไปบอกต่อ อาชีพประกันภัยเป็นอาชีพที่มีรายได้ แต่อย่าคิดว่าขายอย่างเดียว เราความรู้ที่เราขายเป็นนะมาสอนสมาชิกนะให้มาสมัครเป็นสมาชิกติดต่อจากเรา นั่นเป็นเรื่องของธรรมชาตินะ เรา เคยซื้อประกันสมมติว่าประเภทหนึ่ง เราจ่ายเบี้ยสองหมื่น จู่ๆมาเจอศรีกรุงโบรกเกอร์นะ ให้เราสมัครเป็นสมาชิก แล้วให้ส่วนลดเราสักหน่อยหนึ่งสมมติเราจ่ายสักสองหมื่นนะพอเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเราก็ซื้อในราคาสมาชิกก็อาจจะเหลือประมาณหมื่นเจ็ดกว่า เป็นเรื่องปกติเราซื้อได้ถูกกว่าแล้วก็อยากจะบอกกับคนต่อๆไป เพื่อนเราญาติเราที่มีรถ เพราะฉะนั้นเราก็ชักชวนให้เพื่อนเราหรือญาติเรามาเป็นสมาชิกเราสิครับ พอมาเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเขาก็มีส่วนลดนะ เขาก็ไปบอกต่อเหมือนกันในเมื่อคุณชักชวนเพื่อนคุณมาเป็นสมาชิกต่อจากคุณคุณก็จะได้ได้ค่าเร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 ียกว่าค่าแนะนำ คุณก็จะได้ค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วยังได้ค่าตำแหน่งตำแหน่งอีก สูงสุดอีกไม่เกิน หกจุดเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นผมจะได้อธิบายตาม PowerPoint ทั้งหมดเจ็ดหน้านี้ให้ท่านสมาชิกได้ทราบณตอนนี้เลยครับนะ ธุรกิจ MGM นะคือทางลัดสู่ความสำเร็จถ้าคุณสนใจนะครับนะระบบ MGM ของศรีกรุงโบรคเกอร์คือทางลัดสู่ความสำเร็จของคุณ นะ แหล่งที่มาของรายได้นะครับแน่นอนนะ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราต้องขายก่อนเพื่อหาความรู้ จากการขายเองเราขายเองเราก็จะได้ค่าค่านายหน้านะครับเพราะฉะนั้น การขายนะเป็นสิ่งที่มีรายได้แต่ไม่สามารถที่จะทำให้เรามีรายได้ได้มากขึ้นถ้าตราบใดเรายังขายเองเพราะคนเรามีสองมือ เพราะฉะนั้นถ้าเราขายได้แล้วเนี่ยนะมีความรู้แล้วต่อไปเราเริ่มสอนคนนะสอนคนเนี่ยนะธุรกิจนี้เราเรียกว่าเราแนะนำคนให้ติดตัวเรา ในเมื่อคุณเอาความรู้เอาประสบการณ์มาสอนเขาเนี่ยนะ ทางศรีกรุงโบรคเกอร์ก็ให้ค่าสอนคุณนะเราเรียกว่าค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในการที่คุณสอนเขานะให้เขามีความรู้เขาจะซื้อเขาจะขายเขาให้ค่าแนะนำคุณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาไปบอกต่อนะนะ บอกต่อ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 หนึ่งคนสามารถบอกได้เป็นร้อยเลย นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าเขาบอกต่อปุ๊บเนี่ยนะนะเราเรียกว่าเราเรียกว่าค่าสายงานนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะแนะนำสายงานมาให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นจากสถิติออกมาแล้วว่าถ้าเกิดคุณแนะนำหนึ่งร้อยคนภายในสองปีเนี่ยมันจะแตกไปเป็น หนึ่งพัน คนเลย นะไม่ต้องมากนะ มีเบี้ยแค่คนละ สองพันห้าร้อย ต่อเดือนนะครับอย่างน้อยๆนะนะนะ ร้อยคนนะก็ล้านสองกว่า นะ สามเอ่อสามสี่เปอร์เซ็นต์ที่เรามีรายได้ก็สามสี่หมื่นละนะเพราะฉะนั้นสโลแกนผมมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะโอเค โครงสร้างการจ่ายค่านะ จ่ายค่าแนะนำ สมมุติว่า <coughs> วันนี้ คุณสมัครเป็นสมาชิกผม พอทันทีที่คุณสมัครปุ๊บผมให้นะนะในฐานะที่คุณเป็นสมาชิกคือระดับหก ระดับหกนะ คุณซื้อใช้เอง นะในเมื่อคุณเคยจ่ายเบี้ยสองหมื่นคุณมาเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยนะนะคุณก็จะจ่ายเหลือ หมื่น เจ็ดกว่าโซผมให้คุณส่วนลดสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นนะ คุณก็แทนที่จะจ่าย สองหมื่น คุณจ่ายเหลือ หมื่นเจ็ดหก ในเมื่อคุณจ่ายถูกกว่าแน่นอนคุณก็แนะนำเพื่อนคุณแนะนำเพื่อนสักสามคนนะ เพื่อนคุณเคยจ่ายเบี้ย สองหมื่น คุณก็นำบอกว่ามาเป็นสมาชิกศรีกรุงดิคุณจ่ายเบี้ยเหลือ หมื่นเจ็ดหก เพื่อนคุณก็ดีใจเพื่อนคุณก็สมัครเป็นสมาชิกต่อจากคุณสมมติว่าคุณมีเพื่อนอยู่สามคน นะ คนหนึ่งมีเบี้ย สองหมื่น สองหมื่นกันนะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเพื่อนคุณหรือเราเรียกว่าลูกทีมนะอันนี้เราเรียกลูกทีมติดตัว เพราะฉะนั้นเพื่อนคุณจ่ายเบี้ย สองหมื่น คุณจะได้จากเพื่อนคุณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าแนะนำนะเป็นค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่น คือสองร้อยคุณก็จะได้ได้จากเพื่อนคุณสองร้อยไม่ว่าเพื่อนคุณจะซื้อจะขายคุณได้ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิต เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าชั้นลูก เพื่อนคุณ นะครับซึ่งเป็นลูกทีมคุณเนี่ย ก็มีความเข้าใจเหมือนคุณเลยก็แนะนำคนอื่นมา อ่าเราเรียกว่ากลุ่มนี้เรียกว่าหลานทีม หลานทีมเนี่ยนะนะ ลูกทีมแนะนำหลานทีมลูกทีมจะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ได้ โครงสร้างนี้ ให้เฉพาะค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตเลย คุณอาจจะ แนะนำใครก็แล้วแต่ที่เขามีบัตรนายหน้า พอเขามาสมัครเป็นสมาชิกผมผมให้ให้ระดับห้าซึ่งแซงคุณละ นะ หรือมียอดจู่ๆมาสมัครเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยนะมียอดเกินสามแสนภายในสามเดือนผมให้เป็นแบบสี่ละ จะให้เป็นแบบห้าหรือแบบสี่ยังไงไงนะคน ที่แนะนำติดตัวหรือที่ผมแนะนำติดตัวผมก็ให้ค่าแนะนำคุณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เมื่อเขาจะอยู่ในตำแหน่งไหน เขาจะแซงคุณขนาดไหนคุณยังได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณห้า ซึ่งเข้าใจระบบดีก็แนะนำหกมาสองมาสามคน หก เราเรียกว่าหลานทีมของคุณ เป็นลูกทีมของห้า เพราะฉะนั้นหลานทีมนะขาย นะคุณห้าก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากลูกทีมของเขาเอง เพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้เราให้แค่แนะนำติดตัว คุณสี่คุณสี่ก็มีลูกทีม นะเรามีลูกทีมอยู่สี่คน เพราะฉะนั้นสี่คนนี้ขายคุณสี่จะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนคุณไม่ได้เลย คุณจะได้เฉพาะค่าแนะนำติดตัวเท่านั้นเองติดตัว เราเรียกว่าชั้นลูกทีมหลานทีมจะไม่ได้ โครงสร้างการจ่ายค่าสายงาน ผมก็ทำเป็นตารางขึ้นมานะ วันนี้ คุณเข้าใจระบบดีคุณก็มาสอบเป็นสมาชิกผม นะ คุณได้ค่าค่าตำแหน่งอยู่ระดับหก ระดับหกไม่ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ค่าตำแหน่งเลย เราเรียกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณสามารถสอบบัตรนายหน้าได้ ทันทีที่คุณสอบบัตรนายหน้าได้เนี่ยผมให้ค่าตำแหน่งคุณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้ามียอดเกิน สามแสนภายในสามเดือน จากทีมงานคุณ คุณก็ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะหรือ เก้าแสนภายในสามเดือน หรือสองล้านเจ็ดภายในสามเดือนหรือหกล้านภายในสามเดือน แล้วตอนนี้มีหลายๆท่านซึ่งไต่เต้าระดับหนึ่งแล้วซึ่งมีเบี้ยเดือนเดือนเดือนละสามล้านสามเดือนหกล้านละก็เป็นสี่สิบล้านละก็เลยต้องขยายเข้ามา อีกสามตำแหน่งก็คือหนึ่งบวกบวกและบวก บวกสามบวกนะ เมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณเป็นสมาชิกผมคุณอยู่ระดับหก นะ คุณก็มีลูกทีมอยู่สามคน เมื่อสักครู่นี้คุณได้ค่าตำได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้คุณได้ค่าตำแหน่งไม่ได้นะครับ ระดับหกแนะนำระดับหกได้ศูนย์ ได้ศูนย์นะครับนะ แล้วหกต่อหกนะครับ ไม่มีค่าตำแหน่งครับ ยิ่งเป็นแบบห้ายิ่งไม่ได้อยู่ใหญ่ยิ่งเป็นแบบสี่ไม่ได้ที่เมื่อกี้ได้คือได้ค่า แนะนำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ระดับหกเนี่ยนะ คุณไม่มีทางเลือกคุณต้องสอบบัตรนายหน้า เพื่อจะไต่เต้าให้เป็นแบบห้าให้ได้ นะสมมติว่าคุณสอบบัตรนายหน้าปุ๊บเนี่ยนะได้ปุ๊บคุณเป็นแบบห้าเลย แบบห้าทีนี้คุณเร็วละ คุณมีลูกทีมที่เป็นแบบหก เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นี้คุณกินค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้คุณจะได้ค่าสายงานละเห็นไหม ห้ากับหกต่างกัน สามเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้ค่าสายงาน สามเปอร์เซ็นต์ จากลูกทีมของคุณ เพื่อนคุณที่เป็นแบบห้าที่คุณแนะนำเข้ามาเนี่ย คุณก็จะได้จะไม่ได้เพราะว่าตำแหน่งเท่ากัน ที่เมื่อสักครู่นี้ได้คือค่าแนะนำแต่ค่าตำแหน่งจะไม่ได้ ตำแหน่งตำแหน่งเท่ากันจะไม่ได้ ลูกทีมที่เป็นแบบหกแนะนำหลานทีมที่เป็นแบบหกด้วยกันนะ ลูกทีมคุณก็ไม่ได้ ข้อวิเศษก็คือ ถ้าคุณเป็นแบบห้าลูกทีมเป็นแบบหกหลานทีมเป็นแบบหกนะลูกทีมคุณไม่สามารถกินค่าสายงานกับหลานทีมได้ ก็เลยจำเป็นต้องหลีกทางไป หลีกทางไปเนี่ย หลานทีมคุณทั้งสามคนเนี่ยถ้าเกิดมีการขายเกิดขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ก็ส่งผลไปให้คุณ เพราะฉะนั้นค่าตำแหน่งเนี่ยมันกินทั้งหลานทีมเหลนทีมนะลูกทีมได้อย่างชั้นลึกเท่าไหร่ก็ได้ ไม่รู้จักจบนี่คือข้อพิเศษ อ่ะเราดูไหม คุณจะขึ้นเป็นแบบสี่ ด้วยทีมงานของคุณไม่ว่าจะเป็นทีมงานลูกคุณหลานคุณเหลนคุณ ทั้งหมด ถ้ามียอดเกินนะ นะถ้ามียอดเกินนะ สามแสน ภายในสามเดือน คุณก็จะขึ้นเป็นแบบสี่นะครับแบบสี่คุณก็มีลูกทีมเหมือนกันแบบหก แบบหกคุณกินค่าตำแหน่ง สี่เปอร์เซ็นต์ ละ เพื่อนคุณที่เป็นแบบห้าอ่าทีนี้ต่างกันละคุณอยู่เหนือกว่านี่คุณก็ได้ค่าตำแหน่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือลูกทีมนะ นะ เพราะฉะนั้นคุณยังได้ค่าแนะนำอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่างหากนะครับอ่าอันนี้ อันนี้เราเรากำลังอธิบายเรื่องโครงสร้างของค่าสายงาน หรือค่าตำแหน่งนะครับอ่ะ ลูกทีมก็แนะนำหลานทีมมาสามท่าน แนะนำแน่นอนสามท่านที่ขาย ค่าตำแหน่งลูกทีมคุณไม่ได้ สมมติว่ามียอดขายคนละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นนะนะ สี่เปอร์เซ็นต์ คุณไม่ได้ คุณก็ได้แค่แค่ศูนย์นะเฉพาะเฉพาะลูกทีมคุณก็จะไม่ได้นะ แล้วในเมื่อไม่ได้ก็ต้องหลีกทางไป ค่าตำแหน่งหรือค่าสายงานจะส่งผลไปให้คุณเลย สี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยตั้งแต่ใต้ล่างขึ้นไป นี่ข้อดีนะครับ แล้วถ้าคุณเป็นแบบสามล่ะแบบสองล่ะแบบหนึ่งล่ะ ระดับห้า คุณกินก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะตำแหน่งคุณต่างกัน เขาก็มีลูกทีมสามท่าน ลูกทีมสามท่านเนี่ยนะแต่ละท่านต้องให้เขา สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะตัวตัวให้เขา สามเปอร์เซ็นต์ เพราะต่างหกกับห้าต่าง สามเปอร์เซ็นต์ แต่องค์กรนี้ทั้งองค์กรเลยต้องจ่ายคุณสี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งองค์กรเลย นี่เขาพิเศษใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะกินทั้งองค์กรของลูกทีม ทั้งองค์กรเลย ถ้าลูกทีมคุณแบบเป็นแบบห้าคุณก็จะกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งองค์กรเลย โครงสร้างตามแบบ MGM นะครับนะ จะแบ่งออกมาเป็นหกขั้นแต่เดี๋ยวนี้ผมมีเพิ่มอีกสามขั้นละเอาเป็นว่าวันนี้ผมอธิบายแค่หกขั้นตอนนั้นบอกนะ วันนี้คุณฟังแล้วพอใจคุณก็สมัครเป็นสมาชิกผม นะระดับหก member เป็นสมาชิก ผมไม่บังคับยอด ผมให้ส่วนลดมาตรฐานสมมติว่าคุณประกันอยู่กับกอ ผมให้ส่วนลดคุณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจ่ายเบี้ย สองหมื่น คุณลดไปเลย สิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณจะเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คุณเคยจ่ายเบี้ยคนอื่น สองหมื่น นะ แล้วมาเจอผมนะผมให้คุณในฐานะที่เป็นสมาชิกให้ส่วนลดคุณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณจ่ายเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คุณดีใจแน่ คุณก็ไปบอกต่อเพื่อนคุณญาติคุณคนที่คุณรู้จักที่มีรถให้มาเป็นสมาชิกผม เพราะฉะนั้นเขาก็มีส่วนลดเหมือนกับคุณเนี่ยสมมติว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเขาได้ส่วนลดจากคุณละก็คือส่วนลดมาตรฐาน แต่คุณจะได้ค่าแนะนำก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากคนที่คุณแนะนำติดตัวคุณจะได้ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตเลย นะอ่ะ คุณไปสอบบัตรนายหน้าให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับพอทันทีที่คุณสอบบัตรนายหน้าได้นะ ผมให้ค่าตำแหน่งคุณ เป็นระดับห้า ซึ่งมีค่าตำแหน่งอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้ถ้าคุณมีบัตรนายหน้าปุ๊บเนี่ยนะคุณแนะนำเพื่อนคุณที่เป็นแบบหก จะเป็นกี่คนก็แล้วแต่นะครับถ้าเพื่อนคุณขาย คุณได้ค่าตำแหน่ง สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นเพื่อนคุณที่ติดตัวคุณเนี่ยคุณได้ค่าแนะนำอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเป็นสี่ สมมติว่าเพื่อนคุณที่อยู่ระดับหกมียอดขาย สองหมื่น คุณได้สามบวกหนึ่งเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ละคุณได้แปดร้อยละ คุณขึ้นระดับห้าด้วยการที่สอบบัตรนายหน้า นะต่อไประดับสี่ ระดับสี่ก็คือคุณจะขายคนเดียวก็ได้ภายในสามเดือนให้มียอด สามแสน คุณก็ขึ้นเป็นระดับสี่ คุณก็ได้ค่าค่าตำแหน่งอีก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณจะไม่ขายเลยไม่ได้บาทหนึ่งก็ได้ ใต้ล่างที่เป็นแบบห้าคุณหรือแบบหกคุณขาย ให้ได้ สามแสน ก็จะส่งผล ดันตำแหน่งให้คุณเป็นแบบสี่ คุณก็จะได้กินค่าตำแหน่ง สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นลูกทีมติดตัวก็ได้อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าแนะนำ คุณอยู่ระดับสี่แล้วคุณจะขายคนเดียวก็ได้ให้ได้เก้าแสนภายในสามเดือน หรือเดือนเดียวก็ได้คุณก็ขึ้นเลยระดับสามเลย หรือคุณไม่ขายแม้แต่บาทหนึ่งลูกทีมหลานทีมเหลนทีมที่อยู่ใต้ล่างคุณเนี่ยทำยอดให้ได้เก้าแสนภายในสามเดือนก็จะดันคุณขึ้นเป็นแบบสาม เป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร คุณจะได้ค่าตำแหน่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ลูกทีม ที่คุณแนะนำติดตัวคุณได้ห้าบวกหนึ่งเป็นหกแต่ถ้าเกิดเป็นหลานหรือเหลนหรือโหลนเนี่ยคุณได้ค่าตำแหน่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นแบบหก เช่นเดียวกัน คุณจะขายคนเดียวก็ได้ให้ได้สองล้านเจ็ดภายในสามเดือน นะ หกล้านภายในสามเดือน เพราะฉะนั้นคุณจะขายคนเดียวให้ได้สองล้านเจ็ดภายในสามเดือนนะหรือคุณไม่ขายเลยไม่ได้บาทหนึ่งใต้ล่างนะตั้งแต่ระดับสามลงไป ถ้าเกิดถ้าเขาเกิดก็ทำได้นะ เก้าแสนต่อเดือนสามเดือนสองล้านเจ็ดก็จะดันคุณขึ้นตำแหน่งระดับสอง พอคุณขึ้นระดับสองปุ๊บเนี่ยนะคุณได้ค่าตำแหน่ง ห้าจุดห้า แล้ว ถ้าเป็นลูกทีมติดตัวคุณได้หนึ่งเป็นเป็น หกจุดห้า เช่นเดียวกันคุณจะขายคนเดียวให้ได้หกล้าน หรือคุณไม่ขายแม้แต่บาทหนึ่งก็ได้ภายในสามเดือนลูกทีมใต้ล่างคุณหรือเป็นหลานทีมหรือเหลนทีมของคุณเนี่ยถ้ามียอดขายเกินหกล้านก็จะดันตำแหน่งให้คุณเป็นระบบ วี พี รองกรรมการฝ่ายบริหาร นะคุณก็จะได้นะ หกเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าตำแหน่ง รวมค่าแนะนำเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นลูกที่ติดตัวคุณ นะครับ โครงสร้างนี้ผมทำขึ้นมา เพื่อให้แต่ละคนไต่เต้าตำแหน่งใครขึ้นมาระดับสาม ด้วยยอด เก้าแสน ภายในสามเดือน ก็เดือนประมาณ สามแสน ถ้าเกิดเดือนนี้คุณทำได้นะเดือนหน้าคุณทำได้แค่แสนเดียวถามว่าตำแหน่งลดไหมผมเชื่อนะว่าถ้าเป็นโครงสร้างอื่นหรือเป็นขายตรงแบบอื่นลดตำแหน่งคุณแน่ แต่ที่นี่ไม่ลดครับที่นี่ขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ลดนี่คือข้อวิเศษนะที่เราให้กับสมาชิก เพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นได้ว่าประกันภัยรถยนต์เนี่ยมันถูกกฎหมายบังคับ นะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าเขาต้องต่อประกันกับผม ปีหน้ามีจะมีลูกค้าใหม่ เพราะฉะนั้นจากสถิติของของผมคือปีนี้ถ้ามียอด เก้าแสน ปีหน้าเป็นล้านแปดเป็นเรื่องปกติเลย เพิ่มมากกว่าด้วย เพราะเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราสร้างนะนอกจากงานต่ออายุเรายังมีทีมงานที่เราสร้างใหม่หาตัวเลขใหม่ด้วยแล้วตัวเลขได้มากกว่านั้นด้วยเพราะฉะนั้นมีตัวแทนอยู่หลายๆท่านที่มีรายได้นะเลยแสนต่อเดือนนะภายในปีครึ่งภายในสองปี แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนมีรายได้เดือนหนึ่งสามแสนกว่ากับสี่แสนอยู่ที่นี่แค่สี่ปี เพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่น่าทำไม่มีธุรกิจไหนนะที่เป็นธุรกิจที่สินค้าเงินสด ไม่มีหนี้สูง สินค้าเราไม่มีไม่ต้องสต็อกสินค้า กฎหมายบังคับให้ลดทุกการต้องซื้อประกันภัยด้วยนั่นคือเขาต้องนึกถึงเรา มีเหตุผลไหมถ้าบี้เราถูกกว่าคุ้มครองดีกว่าบริการเยี่ยมกว่าเขาไม่ซื้อกับเรา เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น โครงสร้างระบบ MGM นะที่ผมบรรยายท่านฟังนะ ให้ท่าน ศึกษาดู แล้วมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีครับนะเบอร์โทรศัพท์ผมนะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 สี่ เก้า แปด หก ขอบคุณครับ